ขออนุญาตขยับออกมาหน่อยนะครับขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตถอยออกมาหน่อยนะครับ
นั่งลงครับ ข้างหน้าข้างหน้า นะครับ 1 2 3ครับ
ครับ1 2 3ครับ ครับ1 2 3
ข้างหลังด้วยนะครับ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และทหารชั้นผู้ใหญ่เอก
Distinguished guests, it's our honor to extend to you all a warm welcome to the 88th anniversary of the Royal Thai Air Force.
ท่านด้วยบทเพลงอันไพเราะจากวงดุริยางค์ทหารอากาศ จากนั้นทุกท่านจะได้รับชมมัลติวิชั่น
ปัจจุบันการพัฒนาเทคโนโลยีการบินและอวกาศ มีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาอยู่ตลอดเวลา เพื่อตอบสนองต่อความท้าทายใหม่ๆ และความต้องการที่เพิ่มขึ้น กองทัพอากาศจะต้องปรับตัวและพัฒนาอย่างต่อเนื่องสู่อนาคต สู่ความภาคภูมิใจ ในศักยภาพและขีดความสามารถของกองทัพอากาศ ในการปกป้องอธิปไตยเหนือน่านฟ้า ผ่านความร่วมมืออันแข็งแกร่งจากทุกภาคส่วน ภายใต้บทบาทหน้าที่ป้องกันประเทศ รักษาผลประโยชน์ของชาติ และช่วยเหลือประชาชน
วันที่ 9 เมษายนของทุกปี เป็นวันกองทัพอากาศ นับเป็นโอกาสสำคัญที่กำลังพลของกองทัพอากาศทุกคน จะได้น้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณของจอมพลสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถ กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ พระบิดาแห่งกองทัพอากาศไทย รวมถึงบุพการีทหารอากาศ อดีตผู้บังคับบัญชา และวีรชนทหารอากาศ ผู้บุกเบิกและวางรากฐานกองทัพอากาศให้เจริญก้าวหน้ามั่นคงมาตราบเท่าทุกวันนี้ ตลอดระยะเวลา 88 ปีที่ผ่านมา กองทัพอากาศได้พัฒนากำลังทางอากาศให้ตอบสนองยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคง และนโยบายของรัฐบาล เพื่อขับเคลื่อนไปสู่วิสัยทัศน์กองทัพอากาศชั้นนำในภูมิภาค ทั้งนี้ตั้งแต่กระผมเข้าดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารอากาศเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2566 กระผมมีปณิธานที่จะเสริมสร้างกองทัพอากาศให้แข็งแกร่งและมีประสิทธิภาพ เพื่อให้สอดรับกับนโยบายที่รัฐบาลและอดีตผู้บังคับบัญชาได้ริเริ่มไว้ ให้พัฒนาอย่างต่อเนื่องและเป็นรูปธรรม ปัจจุบันประเทศไทยและนานาประเทศกำลังเผชิญกับสถานการณ์ฉุกเฉินด้านสิ่งแวดล้อมและภัยพิบัติที่ทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น ทั้งปัญหาไฟป่าที่ลุกลามในหลายพื้นที่ ภัยแล้งรุนแรงที่ส่งผลกระทบต่อการเกษตรและการดำรงชีพ ตลอดจนวิกฤตฝุ่น PM 2.5 ที่คุกคามสุขภาพของประชาชน กองทัพอากาศได้ระดมสรรพกำลังและอากาศยาน ปฏิบัติภารกิจบรรเทาสาธารณภัยอย่างเต็มกำลัง โดยจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการเพื่อแก้ไขปัญหา ทั้งการบินโปรยน้ำดับไฟป่า การลำเลียงน้ำสู่พื้นที่ประสบภัยแล้ง นอกจากนี้ยังสนับสนุนภารกิจโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อแก้ไขปัญหาสำคัญของชาติ อาทิ การส่งหน่วยบินปฏิบัติภารกิจฝนหลวงกองทัพอากาศ รวมถึงการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในทุกพื้นที่ ทุกโอกาส ทุกเวลา เพื่อให้สามารถดำรงชีพได้อย่างปกติสุข กองทัพอากาศยึดมั่นในหลักมนุษยธรรมสากล พร้อมปฏิบัติภารกิจทั้งในและนอกประเทศ โดยเฉพาะในสถานการณ์ฉุกเฉินและภัยพิบัติ การลำเลียงผู้ป่วยและผู้ประสบภัยในพื้นที่ห่างไกล การส่งกำลังพลร่วมปฏิบัติการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในต่างประเทศ ซึ่งแสดงถึงขีดความสามารถและความพร้อมของกองทัพอากาศ ในการปฏิบัติการร่วมกับมิตรประเทศทั่วโลก กองทัพอากาศได้เสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีกับมิตรประเทศ ผ่านความร่วมมือทางทหารในทุกระดับ การฝึกร่วมผสม การแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และเทคโนโลยีการบิน ตลอดจนการร่วมพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับมิตรประเทศเหล่านี้ มีส่วนสำคัญในการเพิ่มขีดความสามารถของกองทัพอากาศ และสร้างความเชื่อมั่นในเสถียรภาพและความมั่นคงของภูมิภาค กองทัพอากาศมีความมุ่งมั่นพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้า และมีความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจ ตามเจตนารมณ์อธิปไตยเหนือน่านฟ้า ผ่านความร่วมมืออันแข็งแกร่ง เพื่อปกป้องอธิปไตย ผืนแผ่นดินไทยและน่านฟ้าไทย ตลอดจนผลประโยชน์แห่งชาติ รวมถึงธำรงไว้ซึ่งเอกราชอธิปไตยและราชบัลลังก์เพื่อให้ธำรงไว้อย่างมั่นคง กระผมและกำลังพลกองทัพอากาศทุกคน มีเจตนารมณ์อันแน่วแน่ที่จะปฏิบัติงานตามนโยบายของรัฐบาล กระทรวงกลาโหม และกองทัพไทย อย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อความร่มเย็นผาสุกของประชาชน และเพื่อความมั่นคงของประเทศชาติสืบไป โอกาสนี้กระผมขอกราบเรียนเชิญ ท่านนายกรัฐมนตรี ได้กรุณากล่าวสุนทรพจน์ เพื่อเป็นเกียรติแก่กองทัพอากาศ ขอกราบเรียนเชิญครับ
Her Excellency Prime Minister.
สวัสดีค่ะ ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ปลัดกระทรวงกลาโหม ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผู้บัญชาการทหารอากาศ กำลังพลกองอากาศ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ แล้วก็เป็นงานร่วมงานเลี้ยงนะคะ รับรองเนื่องในวันกองทัพอากาศประจำปี 2568 ค่ะ ก็ถือเป็นงานแรกของดิฉันนะคะที่ได้มาเจอกับทุกท่านค่ะ ต้องขอขอบคุณที่ได้ทำให้ดิฉันได้มีโอกาสนะคะ มาเป็นส่วนร่วมของกองทัพอากาศด้วยในวันนี้ค่ะ ก็ตั้งแต่เข้างานมานะคะ ก็รู้สึก ตื่นเต้นนะคะแล้วก็รู้สึกว่ามีการจัดโชว์การจัดแสดงไว้อย่างสวยงามนะคะเหมาะสมแล้วก็รู้สึกว่ามีการให้โอกาสน้องๆเด็กๆข้างหน้าด้วยให้มาแสดงผลงานในวันพิเศษเช่นนี้นะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสมากๆที่ทางกองทัพนั้นเติมให้กับ เยาวชนรุ่นเล็กๆของเรานะคะก็ทำให้น้องๆเขาก็จะได้มีโอกาสที่จะมีกำลังใจในการที่จะทำเรื่องดีๆเหล่านี้ให้กับประเทศชาติต่อไปค่ะ ในวันนี้เองค่ะที่ดิฉันได้มีโอกาสมาที่นี่นะคะก็ขออนุญาตอวยพรนะคะแล้วขออนุญาตเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านค่ะก็ทำงานหนักช่วยเหลือประชาชนกันมา ทุกๆวันตลอดทั้งปีนะคะแล้วก็เนื่องในโอกาสที่จะ สงกรานต์แล้วจะปีใหม่ของไทยแล้วนะคะก็ขอให้ทุกท่านค่ะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะแล้วขอให้มีแรงมีพลังกายพลังใจในการทำเพื่อพี่น้องประชาชนแบบนี้ต่อไปอีกนานๆเลยค่ะแล้วก็ขอให้ ทุกท่านมีความสุขนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสสงกรานต์นี้ได้กลับไปอยู่กับคนที่ตัวเองรักนะคะอยู่กับครอบครัวอยู่ใกล้ชิดกับครอบครัวค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับวันกองทัพนี้ด้วยค่ะ